สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมีรถเข้ามาใหม่นะ ก็รอก่อนนะครับสำหรับ Civic นะสีดำ สวยดีนะฮะ เดี๋ยวมารอกัน ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะยังไม่มีข้อมูล แล้วก็น่าจะเป็นยาริสอีกคันหนึ่งนะครับ แล้วก็แคมรี่ นะฮะ ก็ แป๊บแป๊บเดียวเนี่ยจะนี่ก็จะสิ้นเดือนแล้วก็จะกลางปีแล้ว นะไวมากๆแต่ละปีนะครับ ชีวิตยังไม่ไปไหนเลย <laughs> ตายตายตายนะครับ อันนี้ก็ปรับปรุงร้านเรียบร้อยนะครับ ป้ายสีส้ม ชัดแจ๋วนะครับ เลยลำลูกกาซอย9มา ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือ นะฮะ สังเกตก่อนขึ้นสะพานเสมาฟ้าคามนะครับ ป้ายสีส้มๆนะครับ แจ่มๆนะฮะทำป้ายใหม่สวยมากนะครับ ทาวิทออโต้คาร์นะฮะ แล้วก็มารีวิวใหม่นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่พลาด คันไหนนะ Civic ตาโต นะฮะก็มา Mitsubishi Mirage ได้เลยนะครับ เป็นรถปีใหม่เลย นะฮะ ส่วนใครที่ดูแล้วนะครับ กดเลื่อนผ่านได้เลย อันนี้สำหรับเผื่อใครที่ยังไม่เห็นนะครับ มันก็จะขึ้นแจ้ง มันจะขึ้นให้ ชมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ บางคนไม่โชว์ไม่เห็นนะครับ ก็ต้องมารีวิวใหม่ นะฮะแล้วก็อัปเดตนะฮะ อินโนวาไปแล้วนะครับอินโนวาไปแล้วพี่ๆคนไหนที่พลาดอินโนวาก็ไปอเวนซ่าได้นะครับ ราคาก็ย่อมเยา มาไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยววันนี้ผมถ่าย 3 คันนะครับ ก็จะเป็นรถที่ขยับขึ้นมานะครับ ที่สามารถผ่อนได้นะครับ ส่วนใครที่พลาด Civic ตาโตก็มาคันนี้ได้เลยนะกับ Mitsubishi Mirage นะครับ สวยมาก นะ ก็ เป็น Mitsubishi Mirage 1.2 GLX เกียร์ธรรมดาปี 2015 นะฮะรถสีขาวมุกนะครับ มาถ่ายในร่มก่อนร้อน นะ <laughs> ประวัติดีไม่เคยชนพร้อมซิ่งในราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะครับ ลงล้อสวยงามนะครับพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน นะแม็ก ขอบ 15 แม็ก TE 37 นะ สวยๆเลยลงตัวมากๆนะครับ ขับแบบหล่อๆเลย เพราะว่าทั้งท่อทั้งล้อชุดพร้อมครบหมดเลยนะครับ พร้อมขับได้เลยนะ น่ารักแถมประหยัดน้ำมันด้วย นะหล่อนะสไตล์รถเล็ก นะชุดแต่งสเกิร์ตกุญแจรีโมทแอร์แบ็ก เลขไมล์91,000ประวัติศูนย์ในราคา 199,000 บาท 199,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย นะครับคันนี้รถสีขาวมุกนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ตกค่างวดไม่ถึง 4,000 ถือว่าถูกมากๆเลย 3,933 บาท นะครับใครที่ชอบเกียร์ธรรมดาราคาเบาๆนะน่ารักแถมปีเนี่ยก็โอเคมากๆเลยนะปี 2015 นะฮะ รถสีขาวมุกนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนี่ ไปอย่างรวดเร็วนิดนึงนะครับ ใครที่ดูแล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนี่ นะ ซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มได้เลยนะครับ มีหลุมรองมือกันรอยติดฟิล์มกันสาดครบนะครับภายในเป็นเบาะผ้าสะอาดสะอ้านนะครับแอร์เย็น นะกระจกทำงานได้สมบูรณ์ นะนี่ลื่นมากนี่ อย่างเร็ว เกียร์ธรรมดาราคาเบาๆ ผ่อนก็สบายเล่มอยู่นี่คู่มืออยู่นี่ นะครับโอเคไปต่อ <laughs> ทำเวลาหน่อยเพราะอีกตั้ง2คัน นะ แล้วก็ยาริส ใครที่ชอบยาริสรุ่นนั้นเดี๋ยวก็รอหน่อยฝั่งนี้มันติดเสานะเปิดไม่ได้นะต้องขออภัยกันด้วย สปอยเลอร์ก็น่ารักหล่อนะครับ กำลังดีนะ เซ็นเซอร์หลังอีก2จุด นะ ท่อ เนี่ย ไม่ลั่นนะนุ่มๆทุ้มๆนะได้อารมณ์ซิ่งนิดๆนะครับกำลังดีไม่หนวกหู มิราจมีคันเดียวนะครับนอกนั้นก็จะเป็นนิสสันมาร์ชนิสสันอเมร่านะครับถ้าเป็นอีโคคาร์นะครับเบาะแบ่งพับได้60-40แอร์ถึง แอร์เย็นรู้สึกได้นะฮะ ก็ ยางอะไหล่มีนะครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมีนะครับ ตามนี้นะฮะ อากาศร้อนมากพี่ร้อนร้อนจริงๆนะ เบาะแถว2ก็ประมาณนี้นะฮะ ซื้อให้ลูกไปเรียนหนังสือไปเรียนมหาลัยนะแม่บ้านไปจ่ายตลาดไปทำงานนะกำลังดีมันน่ารัก ขับง่ายแถมประหยัดน้ำมันหาที่จอดก็ง่ายกลับรถก็สะดวก นะ ราคาก็ย่อมเยานะ โอเคไปดูห้องเครื่องกันครับผม คันนี้เครื่องประหยัดน้ำมันไม่พอเติม E20 ได้ด้วยนะครับ ถือว่าประหยัดสุดๆนะครับ มาดูห้องเครื่องนะ 1.2 GLX เครื่องก็ประมาณนี้นะครับ สะอาดสะอ้าน น่ารักนะ ผ่านมาลองแวะมาดูได้ครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์นะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันต่อเลย โอ้โห แดดเปรี้ยงเลยพี่เอ้ย อ่ะ มาต่อกันเลยนะ ด้านในเลขไมล์ 91,000 นะครับ ประวัติศูนย์ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะฮะ แล้วก็กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ นี่ ออโต้ฝั่งคนขับนี่ กระจกให้ดูกระจกตัวนี้ก่อนนะกระจกมองข้าง พับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่ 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 โอเคนะครับ ก็ มีแอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็ก เครื่องเสียง เสียงเล่นไง <laughs> ขำเพลง
งบลงทุน
อันนี้เป็นวิทยุฮะก็จะเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วมั้งเนี่ย
ซึ่งมันจะต้อง
ต้อกระจก ต้อเนื้อ ต้อลม
นะครับ ก็กดสแกนไปเรื่อยๆ ก็เจอขึ้นนะครับ นี่ สแกนขึ้น
แล้วเพดานอีก
ไซยาโนไซด์ใน
เนี่ยฮะ นี่ฮะ
ยังไม่บอกใส่กันเนาะ
เจอขึ้นได้ดีมาก พอ กดค้างนะครับ เวลาปิด โอเคนะครับ แอร์ก็เย็นดีนะครับ ประมาณนี้ นะฮะ เกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ ใครที่ชอบเกียร์ธรรมดาก็จัดไปนะครับ พร้อมกุญแจรีโมท กุญแจเหมือนปาเจโร่เลย เดี๋ยวกระจกฝั่งนั้นผมกดให้ดูก่อน ครับ นี่ทำงานได้ดีนะฮะ สมบูรณ์ด้วย นะครับ ไฟติดนะ ไฟสว่างจ้าเลย ของผมก็สีนี้นะครับ ออกวัยรุ่นหน่อยนะ สีฟ้าฟ้าใสๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรบ้าง เอ้า สรุปเลยนะครับ เป็น Mitsubishi Mirage นะครับ 1.2 GLX เกียร์ธรรมดา ปี 2015 สีขาวมุกนะครับ ในราคา 199,000 บาท นะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะ ตกค่างวดอยู่ที่ 3,933 บาทเท่านั้นนะครับ 6 ปี 72 งวด 3,933 บาท ถือว่าผ่อนสบายๆ นะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่าย City ZX นะครับ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง 209,000 นะครับCity ZX นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นยอดนิยมเลยนะ เครื่อง 1,500 นะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันก่อนจะจบคลิปนะครับ อ่ะ 1 2 3ไม่ลั่นครับ แต่ว่านุ่มๆ ทุ้มๆ เบาๆ นะครับกำลังดีนะ ได้ฟิลนิดๆ นะครับ 1 1 2 3 Very good นะสนใจไงก็เบอร์ 0852491987 ร้านอยู่ติดถนนเลยป้ายส้มๆนะครับทาวิตออโต้คาร์นะครับ เบอร์ 0852491987 รบกวนโทร9โมงถึง ทุ่มหนึ่ง นะ ถ้าโทรไม่ติดรบกวนโทรวันต่อไปไม่มีไลน์นะเพจตอบช้านะครับผม หรือทิ้งเบอร์ไว้ติดต่อกับด้านล่างคลิปตรงช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ไปซิตี้กันต่อเลย นี่กุญแจก็อย่างนี้ ไม่ชัดไป